บ้านที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวไม่ถึง 1 กิโลเมตรครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านแนวราบที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวในโซนกรุงเทพตอนเหนือนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีระยะมาใช้งานรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณสัก 2 กิโลเมตรกว่าๆไปจนถึง 3 กิโลเมตรทั้งนั้นเลยนะครับ แต่จะมีอยู่โครงการหนึ่งครับที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าไม่ถึง 1 กิโลเมตร โครงการนี้ก็คือบ้านกลางเมือง The EDITION พหลโยธินวิภาวดี ที่มีระยะจากหน้าโครงการไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคปอ.แค่ 900 เมตรเท่านั้นครับ
บ้านของที่นี่นะครับเป็นบ้านแฝด 3 ชั้นที่รองรับถึง 4 ห้องนอนทุกแบบบ้านเลย อย่างหลังนี้นะฮะเป็นไซส์ใหญ่สุดที่มีหน้ากว้างถึง 12.8 เมตร จอดรถได้ 4 คัน และส่วนกลางนะครับยังมีสวนหย่อมแล้วก็อาคารคลับเฮาส์ที่มีส่วนของฟิตเนสให้ใช้งานได้ 24 ชั่วโมงด้วย ในราคาเริ่มต้น 9.99 ล้านบาทครับ
รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปสนิทกันเลยครับ
ไปครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมกับน้องแป้งได้มีโอกาสมาทำเทปพิเศษโซนนี้
อืม
รวมทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดนะฮะใกล้รถไฟฟ้า
ครับ
ที่ตอนนั้นมีเกณฑ์ว่าจะเอาโครงการที่ไม่เกิน 3 กิโลเมตรห่างจากรถไฟฟ้าสายสีเขียวเส้นนี้แหละ
อืม อืม
ก็จะมีอยู่ประมาณ 10 โครงการ กระจายอยู่ประมาณ
อืม
3-4 สถานีครับ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะห่างจากรถไฟฟ้ากันประมาณ2 กิโลกว่าๆเกือบ3 กิโล
อืม
แต่ว่าโครงการที่อยู่ที่ 1 ใน list นั้นนะห่างไม่ถึง
อืม
1 โลพี่เก้งรู้ไหมโครงการไหน
ครับ คือโครงการที่เรามาวันนี้ไง
เฮ้ยจริงก็คือบ้านกลางเมือง
ใช่ไหม
The Edition พหลโยธินวิภาวดีโครงการนี้นี่เองนะครับที่เขามีระยะห่างจากรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณสัก
อืมโอ้โฮ
900 เมตรนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยจริงๆอะทำเลเขาอิงพหลโยธินนี่แหละ
ครับ อา
เข้าจากซอยพหลโยธิน 71 มาประมาณสัก 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โฮเข้าซอยนิดเดียว
ใช่เรียกว่าเดินออกไปก็ออกไปพหลได้เลยข้างหน้ามีเซเว่นด้วยนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
ถ้าถามว่าบ้านใกล้รถไฟฟ้ามันดียังไงเนี่ยผมว่าสิ่งที่ดีมากๆเลยก็คือได้ตัวเลือกของการเดินทางที่หลากหลายยิ่งขึ้นนะฮะ
อืม
อย่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวสายนี้นะครับเป็นสายที่มีคนใช้งานเยอะที่สุดเลยต่อวันของกรุงเทพวิ่งบนถนนพหลโยธินเชื่อมต่อเข้าสุขุมวิทนะฮะ
อืม ครับ
ผ่านอนุสาวรีย์ผ่านอารีผ่านสยามผ่านอโศกไปเอกมัยทองหล่อได้หมดเลยนะฮะ
อืม อืม เออ
ซึ่งเรียกว่าสะดวกมากๆนะครับคือผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งพี่เก่งเขามีครอบครัวแต่งงานกับแฟนอยู่แถวนี้แหละ
อืม
ใกล้ๆเป็นบ้านที่ใกล้รถไฟฟ้าห่างรถไฟฟ้าประมาณสัก 2-3 โลนะฮะ
ครับ
แฟนเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่สีลมเข้าออฟฟิศ6
อืม
วันเลย
โอ้โฮ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ขับรถเข้าออกโอ้โหทรมานมากซึ่งใครอยู่แถวนี้จะรู้ว่าขับรถ
เออ
ขาไปก็หนักแล้ว ขากลับหนักกว่าเดิมอีก
ชั่วโมงเร่งด่วนนี่แหละก็จะติดหน่อย
ใช่ ซึ่งปัจจุบันนะฮะผู้ชายหรือว่าเพื่อนผมเนี่ยก็ไปส่งแฟนที่สถานีรถไฟฟ้า ให้นั่งรถไฟฟ้าเข้าไปทำงาน
โหประหยัดเวลาชีวิตไปได้เยอะ
ใช่ แล้วมันก็ control เวลาได้ไงเออไม่ต้องขับรถใช่ครับ
นะฮะ ครับผม
ชีวิตเปลี่ยนเลย
แล้วก็อย่างโครงการนี้นะครับที่บอกว่าห่างจากรถไฟฟ้า 900 เมตรก็คือ
อืม
รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคปอเนาะซึ่งระยะ
ครับ
900 เมตรนี้นะครับบางคนอาจจะเรียกแก๊ปไปก็ได้ หรือว่าถ้าขับรถไปเองอ่ะตรงสถานีคปอเขาก็มีอาคารจอดรถจรให้จอดรถเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปที่ตัวสถานีเพื่อขึ้นรถไฟฟ้าได้เลย
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
ซึ่งนอกจากสายสีเขียวแล้วเนี่ยนะครับในโซนนี้ก็ยังมีรถไฟฟ้าสายสีอื่นๆให้เป็นตัวเลือกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสายสีแดงแล้วก็สายสีชมพูนะครับส่วนใครที่ใช้รถแบบรถส่วนตัวอยากจะขึ้นทางด่วน
อืม
ตรงนี้ก็มีทางด่วนดอนเมืองโทเวให้วิ่งเข้าเมืองได้
ใช่ครับ
หรืออยากจะขึ้นเครื่องบินไปสนามบิน ถ้าดูจากแมปจะเห็นได้เลยว่าโครงการนี้อยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองมากๆเลยครับ ที่นี่เนี่ยนะครับจะเป็นโครงการใหม่ที่เขาเพิ่งเปิด presale ไปเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับทั้งโครงการเนี่ยมี 126 ยูนิตนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเปิดขายช่วงเฟสแรก
ครับ อืม
ประมาณ 56 ยูนิต ซึ่งจะเป็นบ้านแฝดทั้งหมดเลยนะครับโดยบ้านแฝดของที่เนี่ยนะเด่นๆของเขาเลยคือเรื่องของหน้ากว้างนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
ครับ อืม
บ้านแฝดตามกฎหมายเนี่ยเขาจะต้องกำหนดให้หน้ากว้างของที่ดินไม่ต่ำกว่าประมาณสัก 8 เมตรนะครับแต่ว่าบ้านในโครงการนี้นะครับเริ่มต้นมาก็ประมาณ
ครับ
9.8 เมตรละแล้วก็ท้ายใหญ่สุดนี่คือหน้ากว้างประมาณ
อืม
12.8 เมตรเลยทำให้
โอ้โฮ
จอดรถได้สูงสุดถึง 4 คัน
ใช่ครับ พูดถึงหน้ากว้างเนี่ย หลังๆ Developer เขามาเล่นเรื่องบ้านหน้ากว้างกันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว
ใช่
บ้านแฝดทาวน์โฮมเลย ซึ่งข้อดีของบ้านหน้ากว้างก็มีหลายอย่าง
ใช่
ทำให้บ้านดูหลังใหญ่โอ่อ่านะฮะ
ใช่
แล้วก็ช่องแสงจากหน้าบ้านหลังบ้านมันไม่ไกลกันมากด้วย ทำให้พื้นที่ในบ้านมันจะดูสว่าง และอีกอย่างหนึ่งนะฮะพอเป็นบ้านแฝดที่ต้องมีบางส่วนติดกับเพื่อนเนี่ย ถ้าเป็นตอนลึกเนี่ยส่วนที่ติดกันจะเยอะหน่อย แต่พอเป็นหน้ากว้างเนี่ยส่วนที่ติดกันมันไม่เยอะหน้าตัดตรงนี้มันแคบนิดเดียวก็ถือว่าดีเลย
ครับ ทำให้บ้านแบบดูโปร่งขึ้นดูสว่างขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็แบบบ้านของที่เนี่ยเขาจะมีให้เลือก 3 แบบต้องบอกว่าทั้ง
ครับ
3 แบบเราไปดูแปลนกันมาแล้วมี character ที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยเดี๋ยวเริ่มต้นที่แบบแรกก่อนนะครับชื่อว่า
อืม
No A ครับเป็นบ้านแฝด3ชั้นที่หน้ากว้าง 9.8 เมตรครับที่ดินเริ่มต้นอ่ะ 35.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 241 ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะครับบ้านหลังนี้เป็น type เดียวเลยในเฟสแรกนี้ที่มีห้องนอนล่างครับทำให้สามารถรองรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุที่อาจจะไม่สะดวกเดินขึ้นลงบันไดก็ใช้ชีวิตที่ชั้นล่างได้แลกกับการที่จอดรถได้
อืม ครับ
2 คันนะครับ
ครับผม
และห้องนอน Master Bedroom ที่เป็นห้องนอนใหญ่สุดของบ้านเนี่ยจะวางไว้ที่ชั้น 2 ด้วยทำให้เจ้าของบ้านไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดเยอะนะครับส่วนห้องนอนลูกๆก็จะอยู่ที่ชั้น
อืม
3 ครับ
ครับ แบบที่2นะครับชื่อแบบบ้านว่าชีแดนครับหลังนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ใช้สอยกับที่ดินเริ่มต้นเนี่ยเท่ากันกับหลังโนเอหลังแรกเลยแต่ว่าจะมีฟังก์ชันภายในที่แตกต่างกันครับ
ครับ
บ้านหลังนี้จะไม่มีห้องนอนที่ชั้น1นะครับพอห้องนอนหายไปก็เลยจะได้ที่จอดรถเพิ่มเป็น3คันแทนหลังนี้จะจัด3ห้องนอนลูกไว้ที่ชั้น2นะครับส่วนห้อง Master Bedroom นะครับจะถูกยกไว้ที่ชั้น3แบบทั้งชั้นเหมือนเป็นเพนท์เฮาส์ของเจ้าของบ้านที่ได้ความเป็นส่วนตัวมากๆไปเลยครับ
และสุดท้ายครับกับบ้านแฝด type ใหญ่สุดในโครงการที่ชื่อว่าเดลินนะครับเป็นบ้านแฝดที่ตั้งอยู่บนผืนที่ดินเริ่มต้น
ครับ
46.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 307 ตารางเมตรครับฟังก์ชันคือ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำจอดรถได้ 4 คันนะครับแล้วก็มีห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัวด้วย
อืม
กับหน้ากว้างของตัวบ้านคือ 12.8 เมตรนะครับคือลักษณะการจอดรถเนี่ยก็เลยทำให้ไม่ต้องจอดซ้อนคันกันเลยนะครับเขาสามารถจอดเรียงกันได้
ครับ อืม
4 คันถอยเข้าถอยออกได้สะดวกนะครับตัวประตูรั้วของตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนที่เขาจะเดิน
ครับ อืม
junction ไฟไว้ให้นะเวลาเจ้าของบ้านย้ายเข้ามาอยู่แล้วแล้วก็ไปติดมอเตอร์เปิดปิดอัตโนมัติได้เลย
สะดวกเลย
นะครับแล้วพื้นที่จอดรถตรงนี้นะครับบ้านมาตรฐานก็ปูเป็นคอนกรีตสแตมป์ให้เลย
โอ้ย
โครงสร้างเนี่ยจะเป็นลงเข็มสั้นส่วนระบบไฟบ้างบ้านในโครงการนี้จะใช้ไฟ3เฟส 30/100 แล้วก็มีการเดิน junction ไฟตรงแถวๆที่จอดรถตรงนี้ให้เพื่อ
อืม
บางบ้านมีรถไฟฟ้า
ครับ
อยากจะติด wall charge ตรงนี้ก็สามารถไปติดได้เลยนะครับเขาเตรียมระบบไฟตรงนี้เอาไว้ให้
ครับ
นะครับแล้วก็ถัดมามาดูประตูทางเข้าบ้านอันนี้ที่เห็นเป็นลายไม้นี่คือประตูอลูมิเนียมลายไม้ของ Tostem by Lexil นะครับซึ่งก็อาจจะติดตั้ง
อืม
digital door lock มาให้เลยนะ
ครับผม
ซึ่งบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเขาอะตกแต่งบ้านแบบให้เราดูเป็นบ้านตัวอย่างด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
ไปครับ
เข้ามาภายในบ้านตัวอย่างนะครับก่อนที่จะพาไปเดินดูพื้นที่ต่างๆนะครับขอฝากทุกคนนะครับถ้าชอบให้พวกเรามารีวิวบ้านกันแบบนี้นะกดไลค์กด Subscribe ติดตามพวกเรากันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดโครงการดีๆที่อาจจะเป็นบ้านของคุณสักหลังในอนาคตก็ได้เพราะว่าเราจะพาไปรีวิวโครงการใหม่ๆกันทุกๆสัปดาห์เลยครับ
ใช่ครับ มาดูบ้านหลังนี้กันต่อครับ ชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่แบบโล่งๆ
อืม
จัดเป็น open plan นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ด้วยความที่เป็นบ้านหน้ากว้างนะครับส่วนที่ติดกันของบ้านแฝดเนี่ยเขาจะใช้เป็นโซน
อืม
service
อืม
ส่วนด้านเนี้ยก็จะเป็นพื้นที่ที่สมาชิกในบ้านมาใช้ชีวิตร่วมกันนะฮะ ก็จะเห็นเลยว่าพื้นที่มันจะโล่งๆ สามารถแบ่งกิจกรรมได้2ส่วนหลักๆ
อืม
เลยตรงเนี้ยที่เรานั่งกันอยู่ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนรับแขกก็ได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
มานั่งดูทีวีดูละครดูหนังกันไปนะฮะ ด้านข้างตรงนี้จะมีช่องแสงขนาดใหญ่เป็นประตูให้เราเชื่อมไปยังส่วนด้านข้างบ้านได้นะครับผม
อืม
ส่วนด้านหลังตรงนี้ทุกคนตรงนี้จะเป็นพื้นที่กินข้าวนะครับ ซึ่งข้อดีของการตั้งอยู่ตรงนี้อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือ กินข้าวแล้วก็ดูทีวีไปด้วยได้นะฮะ
เพราะว่ามันอยู่ด้านหลังของโซฟาพอดีแล้วพี่ว่าด้วยความที่พอ
ใช่
เป็น open plan ที่ไม่ได้กั้นห้องอะไรอะระยะดูทีวีของตัวโซฟาตัวเนี้ยเราขยับได้บางทีทีวีจอใหญ่หน่อยขยับมาทางฝั่งหลังบ้านนิดนึงก็ได้
ใช่ครับ
หรือว่าทีวีจอเล็กอาจจะขยับไปชิดทีวีหน่อยแล้วพื้นที่กินข้าวจะได้เยอะขึ้น ก็แล้วแต่สมาชิกในบ้านจะจัดยังไง
ใช่ครับ เรียกว่ายืดหยุ่นเลย นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะได้ช่องแสงด้านข้าง2จุดเลย อันนี้จะเป็นหน้าต่างนะฮะเชื่อมไปยังสวนด้านข้างแล้วก็หลังบ้านครับผม
ครับ อืม ครับ
ส่วนถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำนะฮะ
อืม
จะอยู่บริเวณข้างๆบันไดนะฮะห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีส่วนอาบน้ำมาให้ด้วย
อืม อ๋อ
นะครับเผื่อว่าวันไหนที่เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนด้านบนมีการใช้ห้องน้ำอยู่ก็สามารถลงมาอาบห้องนี้ได้ครับ
ครับแล้วก็ที่ชั้นหนึ่งตรงนี้มีกั้นห้องครัวมาให้ด้วยสำหรับบ้าน type นี้คือถ้าเป็นบ้านมาตรฐานนะเขาก็จะมีกระจกบาน
ครับ
fix เอาไว้ให้นะครับอาจจะไม่ได้บานใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ว่ามีบาน fix โล่งๆนี่แหละแล้วก็ประตูทางเข้าห้องครัวตรงนี้จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะครับพอเข้ามาด้านในนะครับ บ้านมาตรฐานจะไม่ได้บิวเคาน์เตอร์อะไรมาให้นะแต่ก็
ครับ
จะพอให้เห็นพื้นที่ว่าเวลาบิวต่างๆแล้วก็จะประมาณนี้แหละคือทำครัวเป็นรูปตัว U แบบนี้ได้ใส่ตู้เย็นตู้ใหญ่ๆแบบนี้ได้นะครับแล้วก็บรรยากาศในครัวก็จะไม่อึดอัดเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
ครับ
ผนังส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระจกบาน fix บานใหญ่
อ๋อแต่จริงๆที่นี่เขาเป็นโครงสร้างก่ออิฐฉาบปูนนี่
ๆอืม
เราสามารถทุบปรับเปลี่ยนหรือว่าจะทำใหม่แบบนี้ก็ได้ถ้าเราจะชอบหรือว่าจะเปิดโล่งๆเลยก็ได้
อ่า ใช่ บางคนไม่ได้ชอบบ้านที่แบบอาจจะไม่ได้เน้นทำอาหารจริงจังอ่ะเราอาจจะแบบทุบเป็นครัวที่เป็นครัวเปิดแล้วก็จะได้มีพื้นที่ใช้งานที่ดู
ครับ
flow ต่อเนื่องกันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี
ใช่ครับ ช่องแสง
หน้าต่างให้เราเปิดระบายอากาศเผื่อทำอาหารมีกลิ่นมีควันก็เปิดระบายอากาศไปฝั่งหลังบ้านได้มากขึ้นนะครับส่วนประตูบานนี้เนี่ยเวลาเปิดไปจะไปเชื่อมโยงกับลานซักล้างฝั่งหลังบ้านซึ่งตัวลานซักล้างเนี่ยถ้าเดินออกไปด้านข้างนิดนึงก็จะไปเชื่อมกับส่วนของแม่บ้านเขาที่จะมีทั้งห้องพักผ่อนแม่บ้านแล้วก็มีห้องน้ำแม่บ้านอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยครับ
ครับผม ครับ ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับชั้นนี้จะมีห้องนอนอีก3ห้องซึ่งเป็นห้องนอนรองทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม ครับ
จะอยู่ด้านหลังบ้านเนี่ย2ห้องแล้วก็หน้าบ้านอีก1ห้องเดี๋ยวผมพามาดูฝั่งด้านหลังบ้านครับ
อืม ครับ
ตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นแนวผนังตรงนี้แต่ว่าทางบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทุบออกให้ดูเป็นไอเดียว่าเราสามารถปรับเป็นพื้นที่อื่นได้นะอย่างบ้านหลังเนี้ยผมว่าเขาน่าจะมองว่าสมาชิกในบ้านอาจจะไม่เยอะก็เลยทุบห้องนอนห้องนึงออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ให้สมาชิกในบ้านมาใช้งานตรงนี้กันได้สำหรับชั้น2นะครับแต่ก็เหลืออีก1ห้องนอนบริเวณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว2ห้องนอนนี้เนี่ยเขาจะใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงกลางก็คือห้องนี้ซึ่งความพิเศษของห้องน้ำห้องนี้คือเขาจะเป็นห้องน้ำที่เป็นแบบ Double Access สามารถเข้าออกได้ทั้ง2ทางจากภายใน2ห้องนอนห้องนี้เลยนะครับแล้วก็ภายในห้องน้ำเนี่ยมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ได้ช่องแสงทางฝั่งด้านหลังบ้านสำหรับระบายอากาศด้วยนะฮะมาดูห้องนอนห้องนี้กันอันนี้เป็นห้องนอนรองนะครับทางฝั่งด้านหลังบ้านที่วางเตียง5ฟุตได้จริงๆผมมองว่าถ้าใครแบบนอนดิ้นหน่อยอยากได้เตียงใหญ่ๆอ่ะวาง6ฟุตได้เลยนะครับแล้วก็แนวทางเดินตรงนี้เราสามารถทำตู้เสื้อผ้าทำโต๊ะเครื่องแป้งได้นะครับได้ช่องแสงทางฝั่งด้านหลังบ้านแล้วก็ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือด้านข้างตรงนี้ทุกคนตรงนี้จะมีระเบียงนะฮะให้เราออกไปข้างนอกได้เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ให้มาแบบ double lock เลยนะครับแล้วก็ระเบียงเนี้ยทุกคนออกมาข้างนอกก็จะเห็นว่าเราสามารถวางพวกอุปกรณ์หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ outdoor นะครับมานั่งเล่นวันไหนอากาศดีๆก็มานั่งเล่นพักผ่อนบริเวณนี้ได้ปลูกต้นไม้จัดสวนสร้างความสวยงามแล้วก็ความร่มรื่นให้กับบ้านได้ด้วยครับ
ส่วนอีกห้องนอนหนึ่งครับจะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านนะถ้าสมมติบ้านหลังนี้เป็นบ้าน 2 ชั้นนะผมว่าด้วย sizing ของห้องนี้เป็นห้อง master bedroom ที่ชั้น 2 ได้เลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นบ้าน 3 ชั้นนะ master bedroom เขาจะยกไปที่ชั้น 3 ซึ่งเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงมาดูห้องนี้กันก่อนคือห้องนี้เนี่ยด้วยความกว้างของเขาเนี่ยนะครับคือจะทำให้สามารถแบ่งฟังก์ชันได้ 2 ฝั่งเลยฝั่งขวามือตรงนี้นะวางเป็นเตียง king size ได้สบายๆนะครับส่วนฝั่งซ้ายมือก็ทำเป็นตู้เสื้อผ้าไปมี island ตรงกลางไว้เก็บ accessory อะไรต่างๆเพิ่มเติมก็ยังได้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับให้อาบน้ำได้อย่างเป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวในห้องนอนของตัวเองเลยแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งของห้องนอนห้องนี้คือมีระเบียงถึง2ระเบียงเลยครับระเบียงแรกอยู่ฝั่งขวามือของผมตรงนี้จะเป็นระเบียงที่แนวยาวนิดนึงจะไม่ได้กว้างมากแต่ว่าเป็นระเบียงที่ใช้ได้เฉพาะในห้องนอนนี้เลยเดินออกไปปุ๊บก็จะมีพื้นที่ให้พอจะปลูกต้นไม้ตกแต่งหรือวางโต๊ะเก้าอี้ชุดเล็กๆได้นะครับส่วนอีกระเบียงหนึ่งจะอยู่ด้านนี้ครับเขาจะมีประตูกระจกบานสวิงเนี่ยให้เปิดไปเชื่อมโยงกับระเบียงขนาดใหญ่ที่ใช้ร่วมกันกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่อยู่ฝั่งหลังบ้านที่ปาร์คพาไปดูเมื่อกี้นี้นะให้เราสามารถออกมาจอยพื้นที่ตรงนี้ร่วมกันได้ครับ
ใช่ครับ ขึ้นมาที่ชั้น 3 นะครับ ชั้นนี้จะเป็นห้องนอน Master Bedroom แบบยกฟลอร์เลยนะครับผม
ครับ
โดยประตูห้องของเขาเนี่ยเขาจะวางไว้ที่ด้านล่างตรงชานพักบันไดนะครับ
ใช่ ครับ
ก็คือประตูห้องนอนห้องนี้อยู่ตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับ ข้อดีก็คือจริงๆ ถ้าเขาเอาประตูไว้ตรงนี้ตามกฎหมายคือมันจะต้องเว้นระยะจากบันไดออกมานิดนึง
ก็ทำให้เสียพื้นที่ชั้น3ไปอีก
ใช่
ไปไว้ตรงชานพักเลยก็ดีพอเดินเข้ามาปุ๊บเป็นส่วนหนึ่งของห้องนอนที่ชั้น3ไปเลย
ใช่แล้วก็มุมมองก็จะดูโล่งขึ้นเนาะห้องมันก็จะดูกว้างยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่เห็นเลยว่ากว้างมากๆ
ครับ
อันนี้แค่ครึ่งเดียวนะทุกคน
อืม
ฝั่งด้านหน้าตรงนี้เป็นพื้นที่พักผ่อนนะฮะ ก็จะวางเตียง 6 ฟุตให้ดูว่าโอ้โห
ครับ
เหลือข้างๆเยอะมากๆนะฮะ จะทำเป็นเตียง
กว้างมาก
custom ก็ได้ หรือว่าบ้านไหนมีเด็กเล็ก
อืม
อาจจะทำเป็น
อืม
เตียงเด็กตรงนี้อีกก็ยังได้นะครับ
อืม ครับ
พื้นที่ด้านข้างก็จะโอ้ทำได้เยอะเลยอ่ะ จะวางพวก armchair หรือว่าพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนบริเวณนี้ก็ได้นะฮะ ปลายเตียงเนี่ยก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง
ครับ
วางโซฟาได้ จริงๆจัดเป็นอีกหนึ่งชุดรับแขกใหญ่ๆได้เลยนะครับหรือว่าจะทำเป็นโต๊ะทำงานบ้างก็ได้นะฮะ
อืมใช่ครับ
แต่ที่ผมชอบเนี่ยผมชอบตรงนี้ ตรงนี้เขาจะมีระเบียงมาให้ด้านหน้า แต่ว่าขนาดของระเบียงเนี่ยจริงๆผมว่าเขาอาจจะไม่ได้ออกแบบให้ออกไปเดินใช้งานข้างนอกหรอก
อืม
แต่ว่าทำมาเป็นเหมือนระเบียงที่ทำให้ช่องแสงด้านในเนี่ยได้สเกลที่ใหญ่ขึ้นเป็นสเกลประตู
อืม
ถ้าสมมติไม่มีระเบียงเลยก็อาจจะเป็นหน้าต่างปกติ แต่อันนี้เป็นสเกลระเบียงที่เป็นประตูเลยนะครับแล้วด้านนอกก็ได้ความปลอดภัยด้วยเวลาจะออกไปใช้งานนะฮะ
อ่าใช่ อืม เขามีราวจับกันตกอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยครับผม
นะฮะมาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างยังไม่หมดครับอันนี้คือแค่โซนเตียงนอนอย่างเดียว
ครึ่งเดียว
ขยับมาครึ่งฝั่งด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะมีพื้นที่ให้เราบิวเป็นโซนแต่งตัวได้แบบเต็มที่เลยนะครับตรงกลางวาง
ครับ
island ตัวใหญ่ๆเก็บ accessory ได้ตรงนี้ก็บิวตู้เสื้อผ้าได้มีโต๊ะเครื่องแป้งตัวใหญ่ๆได้
อืม อืม
และยังไม่หมดครับยังมีอีกหนึ่งพื้นที่เรียกว่าเป็นห้องลับก็ว่าได้นะเพราะว่าเขาอยู่เข้ามาด้านในของห้อง
อ่า
master bedroom อีกทีนึงอยู่ด้านนี้นี่
อันนี้เขากั้นมาให้เลยไหมครับ
ใช่ครับนี่จะเป็นประตูบานเลื่อนนะ
อืม
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่ผมว่ามันเป็นส่วนตัวในส่วนตัวอีกทีนึงอะเพราะว่าห้องนอนเรามันมีความเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว
โอ้โห ครับ
แต่เนี้ยมันต้องเข้ามาด้านในอีกทีหนึ่งซึ่งห้องนี้ มันแล้วแต่เจ้าของบ้านเลยนะว่าอาจจะทำเป็นมุมนั่งทำงานที่แบบเป็นส่วนตัวของเราเอง
อืม
หรือว่าจะเป็น
นี่เขาจัดเป็น home theater เนาะ
มุม home theater หรือบางคนมีของสะสมที่อยากจะแบบเก็บไว้เป็นคอลเลกชันของตัวเองเก็บไว้ในห้องนี้ก็ได้มันแบบดูเป็นส่วนตัวมากๆเลยอะนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของห้องน้ำนะครับ
อ่า
ห้องน้ำก็เชื่อมโยงกับส่วนแต่งตัวตรงนี้ได้ง่ายๆนั่นแหละแล้วก็เป็นห้องน้ำที่ขนาดใหญ่สุด
ครับ อือหือ
ของบ้านหลังนี้แหละเพราะอยู่ในห้อง Master Bedroom นะครับ
ครับ
ด้านในห้องน้ำฝั่งซ้ายมือผมตรงนี้ก็จะเป็นโซน shower box นะครับ มีโถสุขภัณฑ์ระบบอัตโนมัติของ American Standard
อืม ครับ
อ่างล้างหน้าก็เป็นแบบ His and Her นะ มี 2 อ่างใช้แบบร่วมกันได้ 2 คนนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำแบบลอยตัวแบบนี้ให้มาด้วยครับ
อย่างที่พี่เก้งบอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่าจำนวนยูนิตของโครงการนี้เนี่ยเขามีแค่ 126 ยูนิต
ครับ
ถ้าเทียบกับโครงการอื่นๆในโซนนี้อาจจะไม่ได้น้อยที่สุดนะแต่ว่าก็ถือว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยหรือว่าโครงการส่วนใหญ่ในโซนนี้นะครับ
อืม ส่วนใหญ่ประมาณ 200-300 ยูนิตนะครับ
ใช่ครับ บรรยากาศภายในก็จะไม่วุ่นวายมากรถไม่เยอะนะครับแล้วก็ส่วนกลางก็ไม่ต้องแย่งกันใช้เยอะด้วยนะครับซึ่งส่วนกลางที่เขาให้มานะฮะก็จะมีอย่างแรกเลยก็คือสวนหย่อมที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ครับ อืม ครับ
ขนาดประมาณครึ่งไร่นะครับก็จะมีสนามหญ้าตรงกลางที่มีใครมีสัตว์เลี้ยงพามาวิ่งเล่นได้หรือว่าน้องๆเด็กเล็กก็วิ่งเล่นได้เช่นกันนะครับล้อมรอบด้วยแนวทางเดิน
อืม อืม ใช่ ครับ
มีข้างๆตรงนี้ครับพี่เก่งเป็นสนามเด็กเล่นใช่สีสันสวยงามนะฮะเป็นพื้นยางด้วยแล้วก็มีพื้นที่ให้น้องๆปีนป่ายคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งรอตรงนี้ได้นะครับเป็นศาลานะครับผม
โอ้สนามเด็กเล่น อืม อืม ครับ คือพอเป็นพื้นที่สีเขียวที่มันอยู่โซนด้านหน้าโครงการนะพี่ว่ามันดีตรงเรื่องของบรรยากาศความร่มรื่นด้วยที่
อ่า ใช่ครับ
พอเราขับรถเข้ามาแล้วอ่ะเราก็จะเห็นต้นไม้สวยๆตั้งแต่โซนด้านหน้าแล้วก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันในเฟสแรกอ่ะก็มีบ้านอยู่หลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับที่อยู่ล้อมรอบสวนตรงนี้ก็ได้มุมมองที่ดีจากฝั่งหน้าบ้านด้วย
อืม ใช่ครับ อืม ยังไม่หมดนะครับไม่ได้มีแค่สวนหย่อมแต่ตรงนี้จะมีอาคารคลับเฮาส์2ชั้นด้วยนะครับจะอยู่ติดๆกันกับซุ้มประตูทางเข้าโครงการก็จะได้ความโอ่อ่าหรูหรานะครับผมภายในมีหลายฟังก์ชันเลยนะฮะ
ครับ อืม
ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำแนวยาวด้านหน้าตรงนี้ขนาดประมาณเกือบๆ5เมตรคูณ15เมตรนะครับมีมุมจากุชิด้านในให้นั่งเล่นด้วยนะครับแล้วก็แยกเป็นสระเด็กภายในตัวเลย
อืม อ๋อตรงจากุซี่อยู่ในร่มด้วยนะครับตรงนั้นก็คือบังแดดบังฝนได้นะฮะ
ใช่ครับ ใช่สามารถมาใช้งานกลางวันได้นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้มีห้องน้ำให้ใช้งานทั้งห้องผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ผู้ที่ใช้รถเข็นด้วยนะครับมีตู้ล็อกเกอร์มาให้ด้วยเผื่อมีใครมีสัมภาระนะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นเหมือนห้องล็อบบี้นะครับตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ให้สามารถนั่งเล่นเอางานมานั่งทำได้มีฟรี
ครับ
Wi-Fi ให้ด้วยครับ
และขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ก็จะเจอกับห้องฟิตเนสที่เปิดให้ใช้งานได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ภายในห้องนี้เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องเล่นทั้งที่เป็น weight training เป็น machine ต่างๆ แล้วก็มีเครื่องเล่นแบบ cardio ด้วย รวมถึงมีตู้กดน้ำให้กดดื่มกันได้นะครับ หลักๆของช่องเปิดในห้องนี้นะเขาจะเปิดไปมุมมองที่เราสามารถออกกำลังกาย แล้วก็มองเห็นสวนที่อยู่ด้านหน้าได้ด้วยครับ
และนี่ก็คือบ้านกลางเมือง The Edition พหลโยธินวิภาวดีนะครับ ต้องขอบคุณทาง AP มาก ๆ นะฮะที่ให้พวกเราเข้ามารีวิว
ครับ
สำหรับใครที่สนใจโครงการนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศจริงโครงการหรือว่าบ้านตัวอย่างได้เลย
ครับ
ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe channel ThinkofLiving ของพวกเรากันเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการข้อมูลหรือว่าโปรโมชั่นอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้รายการ The Sneak ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ